มีใครเป็นบ้างที่เบื่อกับการตัดคลิปวิดีโอสั้น ลงช่อง TikTok ลงช่อง Facebook Reel ลงช่อง YouTube Short เราต้องมานั่งตัดต่อกันทีละคลิป บางคนก็ไม่ได้มีคนช่วยทำให้ใช่ไหมเราทำช่องแล้วก็ต้องตัดต่อด้วยตัวเองถูกไหมแล้วบางทีเราก็ไม่มีเวลาขนาดนั้น เราจะทำยังไงเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับเรามาดูวิธีการแก้ปัญหาด้วยการใช้โปรแกรมภาษา Python นะครับเขียนโค้ดขึ้นมาจัดการตัดต่อวิดีโอให้แบบอัตโนมัติ อันนี้มันเดี๋ยวมันจะเป็นซีรีส์นะครับในแต่ละคลิปแต่ในแต่ละ อี พี เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการเขียนโค้ดในการทำงานจัดการกับวิดีโอของเราเนี่ยในแบบต่างๆนะครับอย่างเช่นการ add caption แบบอัตโนมัติลงไปบนวิดีโอ การเอารูปมาแปะการเอาโลโก้มาใส่นะครับคือลองคิดดูว่าถ้าเรามีคลิปเป็น สิบ สิบ คลิปอย่างเงี้ยแล้วต้องมานั่งตัดต่อทีละคลิปเนี่ยมันก็ใช้เวลามาก บางคนก็ไม่ได้มีเวลาถูกไหมบางคนไม่มีคนทำให้ด้วยก็ต้องใช้เวลาตัวเองในการทำถ้าเราเขียนโค้ดได้เนี่ยเราก็สามารถจะเขียนโค้ดเพียงครั้งเดียว แล้วก็โหลดมันมาพร้อมกันเลย สิบ วิดีโอ จากนั้นเดี๋ยวโปรแกรมมันก็จะทำการ add caption ให้อัตโนมัติ ใส่โลโก้ให้อัตโนมัติ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาอะไรใส่ในวิดีโออ่ะเราจะตัดต่อวิดีโอยังไงอ่ะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับไอเดียของเรานะครับแต่มันก็จะช่วยทุ่นแรงเราช่วยประหยัดเวลาเราไม่ต้องให้เรามานั่งทำงานซ้ำๆกับการตัดคลิปนะฮะอ่ะซึ่งเดี๋ยวมันก็จะมีเป็น อี พี หลายๆ อี พี อ่ะนะครับแล้วก็รอติดตามในส่วนของคลิปแรกเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการติดตั้งโปรแกรมภาษา Python กันก่อน รวมถึงการเขียนโค้ดแบบง่ายๆนะครับในการจัดการกับวิดีโอถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มลุยกันเลยเอาละครับคลิปแรกของการเขียนโปรแกรมตัดต่อวิดีโอด้วยภาษา Python เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมเครื่องมือของเราให้เรียบร้อยก่อนเนาะเราก็จะต้องมีภาษา Python เนี่ยติดตั้งอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราก่อน ซึ่งเราก็จะเข้ามาที่ python dot org นะ แล้วก็มาที่เมนูดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับเราก็กดปุ่มดาวน์โหลดได้เลย ตัวนี้มันจะเป็นตัวแปลงภาษา Python เนี่ยให้มันเป็นโค้ดที่ทำงานได้ ให้มันเป็นโปรแกรมที่ทำงานได้นะครับ พอดาวน์โหลดตัวโปรแกรมภาษา Python แล้วเนี่ย จริงๆเราก็เขียนได้เลยนะครับ แต่ว่ามันจะเขียนแบบ Command Line หน้าต่างดำๆอ่ะ ซึ่งมันไม่สวยไง มันจัดการยาก เราก็จะต้องดาวน์โหลดโปรแกรม Editor นะครับ อีกตัวหนึ่งขึ้นมาทำให้เราสามารถจะเขียนโปรแกรมภาษา Python แบบใช้หน้าต่างสวยๆ อ่า มี มีเขาเรียกว่าเป็น ไอ ดี อี อ่ะ อ่าเขาเรียกเป็น ไอ ดี อี นะครับ ก็คือเป็นหน้าต่างแบบนี้ ก็จะเป็นโปรแกรมที่เอาไว้เขียนภาษา Python นะครับ แล้วก็มีเครื่องมือช่วยอะไรต่างๆ เนี่ย เยอะแยะนะครับในโปรแกรม ไอ ดี อี ตัวนี้ เราจะใช้ของ PyCharm นะครับ จริงๆ มันก็มีหลายเจ้านะที่เป็น ไอ ดี อี ของภาษา Python แต่เราจะใช้ PyCharm นะครับ ก็ดาวน์โหลดมาได้ฟรีเหมือนกัน เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ jetbrains dot com แล้วก็มาที่เมนูดาวน์โหลดนะฮะอ่าลองหาดาวน์โหลดดูนะครับ ตัว Community นะครับ ฟรี ตัวนี้ฟรี ดาวน์โหลดเลือกเป็นเวอร์ชัน Community นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยอ่ะแล้วก็ติดตั้งเหมือนเดิมครับ next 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 ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วพอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เปิดตัว ไอ ดี อี ขึ้นมานะครับเปิดตัว PyCharm ขึ้นมา แล้วก็ new project นะฮะอ่า new project แล้วก็ไป เซฟเลือกที่เซฟในเครื่องก่อนว่าจะเซฟไฟล์โปรเจกต์ไว้ที่ไหนนะครับ แล้วก็กด create ได้เลย เราก็จะได้หน้าต่างเปล่าๆมาหนึ่งอันนะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองเขียนโปรแกรมโหลดไฟล์วิดีโอขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองเอารูปไปแปะอยู่บนวิดีโอนะครับ เอาแคปชั่นไปแปะอยู่บนวิดีโอ เราจะมีวิดีโอ footage ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน อ่า นี่คือตัววิดีโอ footage ที่เราถ่ายมา เราอาจจะถ่ายกับกล้องมือถือก็ได้นะครับ ถ่ายกับกล้องมือถือ ถ่ายกับกล้องใหญ่ ถ่ายกับกล้องอะไรก็ได้ แล้วเราจะเขียนโปรแกรมให้มันไป add caption อยู่บนวิดีโอเนี่ยนะครับ ซึ่งแคปชั่นเนี่ยเดี๋ยวเราเวอร์ชันแรกในคลิปนี้ผมจะสอนเป็นเอารูปมาแปะก่อนนะครับ รูปที่เราออกแบบมาจาก Canva นะครับ ที่เราเขียนข้อความอะไรต่างๆเนี่ยเอามาแปะอยู่บนวิดีโอนะครับ ซึ่งมันจะประยุกต์ใช้ในการจัดการกับวิดีโอได้หลากหลายไง สมมติว่าเรามีเป็นสิบวิดีโออย่างเงี้ย แทนที่เราจะมานั่งตัดต่อกันทีละคลิปถูกไหมเราก็ต้องลากมาใส่ทีละคลิปถูกไหมถ้าเราใช้โปรแกรมตัดต่อเนี่ยต้องลากแคปชั่นมาใส่ทีละคลิปทีละคลิปทีละคลิปต้องมานั่งตัดต่อทีละคลิป export กันทีละคลิปเห็นไหมสิบคลิปก็ทำสิบครั้ง แต่การเขียนโปรแกรมการมีทักษะการเขียนโปรแกรมเนี่ยทำให้เราสามารถทำงานได้ครั้งเดียว เราเขียนโค้ดตั้งไว้เลยนะเขียนโค้ดตั้งไว้เลย แล้วให้มันโหลดสิบวิดีโอขึ้นมา เสร็จแล้วก็แปะแคปชั่นแปะโลโก้นะครับแปะโลโก้สินค้าเราแปะโลโก้ช่องเราเนี่ยในแต่ละวิดีโอเนี่ยได้ทีเดียวจากการกด run เพียงครั้งเดียวเห็นไหมในระหว่างนั้นเราก็ออกไปชิลออกไปเดินชิลออกไปจิบกาแฟกลับมาก็ได้งานเห็นไหมอันนี้คือประเด็นของการใช้ทักษะ programming นะครับในการช่วยลดงานเราอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะโหลดไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ไฟล์ตัวนี้เราก็เอามาเก็บไว้ในโปรเจกต์เดี๋ยวก่อน เอามาเก็บไว้ในโฟลเดอร์เดียวกับโปรเจกต์นะครับ เมื่อกี้เราสร้างโปรเจกต์ไว้ที่ไหนก็เอามาอยู่ไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ เพื่อจะได้เรียกใช้ได้ง่ายๆ เราจะได้ไม่ต้องใส่ path เต็มนะครับ อันนี้ผมก็จะ copy ชื่อมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ธรรมดานะ เริ่มแรกนะครับ เราก็จะ import library ที่จัดการวิดีโอก่อน ให้เราติดตั้งตัว MoviePy เนี่ยลงในเครื่องของเราก่อนนะ ให้เรา copy นี้โค้ดนี้มาเลยนะ pip install MoviePy นะ กด copy นี้ก็ได้ หรือว่าใครจะพิมพ์เองตามนี้ก็ได้นะครับคำสั่งนี้แล้วก็มาที่ terminal นะครับ แล้วก็เอามาวางตรงนี้ อ่ากด enter นะครับหนึ่งครั้ง ตัวนี้มันก็จะทำการติดตั้งตัว MoviePy นะครับอยู่ในเครื่องเรามาที่ Terminal นะ พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถ import ตัว MoviePy เข้ามาใช้ได้แล้ว โอเค เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะเขียนคำสั่งนี้นะครับ from MoviePy นะครับ dot editor แล้วก็ import star ไปเลยนะ เราก็จะประกาศตัวแปรวิดีโอขึ้นมาก่อนนะครับ คือตัวแปรเนี่ยเราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ เป็น A เป็น B เป็น C ก็ได้เหมือนกันนะ เป็นเป็น dog เป็น cat ก็ได้แล้วแต่เรานะครับอ่ะผมก็จะตั้งเป็นวิดีโอเอาให้เราจำได้ง่ายๆนะครับ ให้มันสื่อความหมาย แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชันนี้ครับ video file clip อ่า video file clip แล้วก็เปิดวงเล็บนะครับ ข้างในเนี่ยให้เราใส่เป็นชื่อวิดีโอของเรา เราจะโหลดวิดีโอไฟล์ชื่ออะไรก็ใส่เป็นชื่อนั้นนะครับ เมื่อกี้ผมเอาตัวตรงนี้นะครับ footage วัดปทุมอ่าวัดปทุมวนารามนะที่ถ่ายมากับมือถือนะฮะคำสั่งเนี้ยแปลว่าเราโหลดไฟล์วิดีโอเข้ามา แล้วเอามาเก็บไว้ในตัวแปรวิดีโอก่อน เวลาเราจะจัดการกับวิดีโอไฟล์วัดปทุมเนี่ย เราก็จะเรียกใช้ผ่านตัวแปรที่ชื่อว่าวิดีโอนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะเอา Image มาแปะอยู่บนวิดีโอของเรานะครับ ผมก็จะไปเปิด Canva มาหรือว่าใครจะใช้เป็นโปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ ผมจะสร้างเป็นไฟล์ขนาด เก้าร้อยคูณอ่าเก้าร้อยคูณสามร้อย พิกเซลนะครับ ตรงเนี้ยกว้าง เก้าร้อย พิกเซล สูง สามร้อย พิกเซลนะครับ แล้วก็ผมก็จะเขียนแคปชั่นวัดแบบนี้นะครับ แบบนี้แบบนี้อ่าแล้วถ้าใครจะใส่เป็นโลโก้ก็ได้นะ ผมก็จะใส่เป็นโลโก้ช่อง TikTok อ่าโลโก้ TikTok มาก่อนพิมพ์ Search อ่า Tony K สองศูนย์เจ็ดเจ็ด แบบนี้นะฮะ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวแคปชั่นที่แปะอยู่บนวิดีโอ ซึ่งไอ้ข้อความเนี่ยเราก็สามารถจะเปลี่ยนไปได้ตลอดแล้วแต่เรานะครับ แต่เดี๋ยวในตัวอย่างนี้ผมจะทำให้ดูอันเดียวข้อความนี้นะครับ พาเดินชมวัดปทุมวนารามเสร็จแล้วเราก็ export ไฟล์นี้มาไว้ในโฟลเดอร์เดียวกับโปรเจกต์ของเรานะครับ ให้มันอยู่ด้วยกัน ผมก็จะเขียนว่า caption ตั้งชื่อไฟล์ว่า caption นะครับตัวนี้วิธีการโหลดไฟล์ ผมก็จะเขียนว่าสร้างตัวแปร image ขึ้นมานะครับ ตัวแปรก็เราจะใช้ชื่ออะไรก็ได้นะ แล้วก็เรียก image clip แบบนี้ เรียกฟังก์ชัน image clip เหมือนเดิมครับ ข้างในก็คือเป็นชื่อ image ของเรา เมื่อกี้เราตั้งชื่อว่า caption png เนาะ อันนี้คือเตรียมพร้อมแล้ว เตรียมพร้อมวิดีโอ เตรียมพร้อมรูป เสร็จแล้วเราจะเอา image ไปแปะอยู่บนวิดีโอใช่ไหม เราจะต้องทำแบบนี้ก่อนครับ เราจะต้องบอกว่า image เนี่ยจะแปะอยู่บนวิดีโอตำแหน่งไหน อ่า ตำแหน่งไหนนะครับ เราก็ต้องเขียนว่า image set position เพื่อเป็นการบอกว่าแปะอยู่บนตำแหน่งไหนล่ะ เราสามารถที่จะใส่เป็น center แบบนี้ก็ได้นะใส่เป็นข้อความ center แล้วก็ center แบบนี้หมายความว่าไง หมายหมายความว่าตัวแรกจะเป็นแกน x ครับ ตัวที่สองจะเป็นแกน y มัน center ทั้งแกน x ทั้งแกน y เลย ก็คือไม่ว่าวิดีโอมันจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับ เป็นแนวตั้งหรือแนวนอนเนี่ย มันจะหา center ทั้งแกน x แกน y แปะให้เลย แล้วก็เราจะต้องบอกอีกว่า แล้วจะให้ตัว image เนี่ย หรือว่าตัวแคปชั่นเราเนี่ยปรากฏอยู่บนวิดีโอนานเท่าไหร่ เราก็ต้องใช้ set duration นะครับ อ่า set duration ให้เราใส่จำนวนวินาทีนะครับ สมมติเราผมใส่เลข ห้า จะเป็นการบอกว่ามันจะปรากฏอยู่บนวิดีโอเนี่ยห้าวินาทีแรกนะครับอันนี้คือความหมาย อันนี้คือ set setting เกี่ยวกับ image นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเอา image ไปแปะวิดีโอเนี่ย เราก็ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ composite video clip อ่า เปิดวงเล็บนะครับ ข้างในมันจะรับเป็นตัวแปร list ครับ ให้เราใส่เป็นวงเล็บสี่เหลี่ยม แล้วก็ใส่ตัวตั้งต้นเข้าไปก่อน ตัวตั้งต้นของเราคือวิดีโอใช่ไหม แล้วก็คอมมาแล้วก็เขียนว่า image นะครับ แบบนี้หมายความว่ามันจะเอา image ไปแปะอยู่บนวิดีโอนะ เพราะว่าเราใส่วิดีโอเข้าไปก่อน วิดีโอคือตัวตั้งต้น พูดง่ายๆคือมันจะเรียงลำดับอะตัวที่เราใส่ก่อนมันจะอยู่ล่างสุด อ่า แปลว่าเราเอาวิดีโออยู่ล่างสุด แล้วก็เอา image มาแปะทับนะครับ นี่คือความหมาย เสร็จแล้วเราก็เอาเก็บไว้ในตัวแปร final clip นี่นะครับ หลังจากการรวมร่างแล้ว composite เนี่ยคือการรวมร่างนะครับ เราเอา image กับวิดีโอ พอรวมร่างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็บอกว่าเอา final clip เนี่ยให้ write ลงไฟล์ให้ไปสร้างไฟล์ใหม่เซฟลงเครื่องเซฟลงไฟล์ใหม่นะครับ ให้เรียกใช้ write video file ตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ใหม่ได้เลย ผมก็จะตั้งชื่อเป็น output อ่า output วัดปทุม เอ็ม พี โฟร์ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยแค่นี้เอง เขียนโค้ดแค่นี้นะครับ แล้วก็กด run กดคลิกขวานะครับ กด run main ได้เลย เดี๋ยวใครจะกด shift เอฟ สิบ ก็ได้ อ่า โอเคนะ ผมลืมตัวนี้ มัน มันแจ้ง มันแจ้งว่า duration not set อ่า ผมลืมตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราเรียกใช้ อ่า set duration หรือ set position แล้วเนี่ย อันนี้คือการเรียกอย่างเดียวนะ image set duration image set position เนี่ย พอเราเรียกเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องบอกว่าจะเอาให้มันเก็บในตัวแปรเดิม ต้องเขียนแบบนี้นะฮะ เราต้องเขียนเอา image มันรองรับข้างหน้าตัวนี้ต้องเขียนแบบนี้ด้วย อ่า ก็คือเก็บ เก็บค่า setting เนี่ยกลับไปที่ตัวแปรเดิมนะครับ ตัว duration ด้วย image การใช้เครื่องหมายเท่ากับเนี่ยคือเซตมันกลับไปที่ตัวแปรเดิม อ่า โอเค กด run ใหม่คลิกขวา run อ่า เรียบร้อยนะครับ รอโปรแกรมมันประมวลผลแป๊บหนึ่งคราวนี้พอเรามีทักษะการเขียนโค้ดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาเอามาจัดการกับวิดีโอเป็น สิบ ไฟล์ได้ในการกด run เพียงครั้งเดียวนะครับ สมมติลองจินตนาการว่าเนี่ย ถ้าเราโหลดขึ้นมา สิบ วิดีโอเนี่ย เราก็ให้มันทำงานไปนะครับ ระหว่างเครื่องทำงานแล้วก็ออกไปทำธุระอย่างอื่นก่อน อ่ะ คราวนี้มาดูไฟล์ผลลัพธ์นะครับ พอมันเสร็จแล้ว มันก็จะเซฟไฟล์ไว้ที่เดียวกับโปรเจกต์ของเรานะครับ ให้เรามาดูตรงนี้ เราจะได้เห็นไฟล์ output วัดปทุมใช่ไหมอ่ะ คลิกเข้ามาเลยนะครับ เห็นไหมเราก็จะได้แบบนี้แล้ว แคปชั่นแปะอยู่บนวิดีโอแล้ว ห้า วินาที เห็นไหมห้า วินาทีแรก อ่า ตัวไฟล์ footage เนี่ย เราเดินถือถ่ายก็ถ่ายไปยาวๆได้ อันนี้คือวิธีการเขียนโค้ดนะครับ เอาแคปชั่นมาแปะวิดีโอ ซึ่งเราอย่างที่บอกเราประยุกต์ใช้กับการสร้างเป็นคลิปแบบอัตโนมัติได้นะครับ เรามีเป็น สิบ คลิปเนี่ย เราก็ add caption ไปเลย สร้างแคปชั่นสร้างไฟล์มา สร้างไฟล์แคปชั่นมา สิบ อันนะคู่กับ สิบ วิดีโอ อ่า แล้วก็เขียนโปรแกรมให้มัน add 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 แต่ละอันเนี่ยเข้าไปเข้าไปนะ กด run ทีเดียว มันก็ทำงานทำงานครับ อันนี้คือ อี พี แรก แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูการตัดต่อในขั้น Advanced ในคลิปต่อๆไปครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ด้วยจะได้แจ้งเตือนนะครับ การลงคลิปใหม่ แล้วเจอกัน อี พี ต่อไปครับ บ๊ายบาย